เซอร์ไพรส์ 8 ปีมีน้ำตาแตกแจ๊สสายเปย์ตัวจริงของแจง หากใครติดตามคู่รักคู่นี้จะมีแต่เสียงหัวเราะ ยิ้มกลับมาทุกครั้งสำหรับแจ๊สชวนชื่นกับภรรยาสาวแจงแจงจิต ซึ่งทั้งคู่คบหาดูใจกันมานานและแต่งงานมีลูกด้วยกัน ปัจจุบันเริ่มโตเป็นสาว เราก็จะได้เห็นความสดใสความฮาของลูกสาวของพวกเขากันอย่างต่อเนื่องน้องแตงไทย แต่วันนี้จะพาไปดูมุมสวีทของคุณพ่อคุณแม่กันค่ะ ที่วันนี้ 24 สิงหาคม ปี 2564 เป็นวันครบรอบแต่งงาน 8 ปี แจงได้โพสต์ภาพคู่แจ๊สเป็นนาทีที่หนุ่มแจ๊สเซอร์ไพรส์วันครบรอบ พร้อมกับเผยความในใจถึงเรื่องเซอร์ไพรส์จากสามีว่า น้ำตาไหลอีกแล้วขอบคุณจริงๆ เธอให้ทุกอย่างจริงๆ ขอบคุณเพื่อนพี่น้องที่ช่วยกันร่วมมือเซอร์ไพรส์มันมีมูลค่ามาก แต่เธอก็ไปหามาให้ เซอร์ไพรส์กว่าสิ่งของที่ไม่สำคัญเท่าความรักเหมือนปีแรกที่คบกัน แจ๊สบอกถ้ามีจะให้ทุกอย่าง ปีนี้ครบรอบ 8 ปีที่แต่งงานกัน 10 ปีที่คบกัน เธอทำได้ทุกอย่างอย่างที่พูดทำให้ผู้หญิงคนนี้ภูมิใจมาก ถึงจะไม่ค่อยพูดรักหมดใจ ผ่านอะไรมาเยอะ ทุกข์สุข เราก็จับมือกันผ่านอุปสรรค ขอบคุณที่เป็นสามีที่ดี เป็นพ่อที่ดี ดีมากจนอธิบายไม่ได้ แจงจะอยู่กับแจ๊สจนแก่ไปด้วยกัน สัญญา ในขณะเดียวกันทางด้านแจ๊สก็ได้โพสต์คลิปสวีทซึ้งเพลงให้ภรรยาฟังพร้อมแคปชั่น ครบรอบแต่งงาน 24 สิงหา ตามนี้ แจง ครบรอบแต่งงาน 8 ปีโควิด เอาไว้แค่นี้พอ สตรีไม่มีใครแทนได้รักนะ